พี่กามีหมาจักโต
มีหมาสามตัวครับแต่ว่าเลี้ยงในกรงเลี้ยงสองพ่อแม่พันธุ์
มีกลิ่นบ่ครับซะส่วนมาก
ส่วนมากก็มีกินครับ หมาพันธุ์นี้มันสิขนหลายนะเวลาถึงน้ำถึงหยังมันสิมีกิน
อืม
มันสิมีกินอยู่แล้ว
ปัญหาตะกี้พี่กาเฮ็ดจั่งใดกับการแก้ไขของ ของกลิ่นเฮ็ดจั่งใด
กินนี่ก็ ไปพ่อโฆษณาตัวหนึ่งครับนี่นี่นี่ ตัวนี้แหละ อันว่าเวอร์ไปกับภายในเดือนหนึ่งนี่ ผมใส่ผมสีดไป สองเทียเดือนหนึ่ง มันก็กินบ่มีเลยนะครับมันก็บ่ถือว่าบ่บ่มีเลยนะมันลดลงนะครับ กินมันก็คอยลง
พี่กาได้ฉีดใส่ตัวหมาหรือว่าฉีดใส่ตรงพื้นซื่อๆ
ได้ครับสีดได้ตัวหมาก็ได้สีดได้พื้นก็ได้สีดได้หมาน้ำก็ได้นะครับมันบ่เป็นอันตรายตัวนี้
ช่วงลูกน้อยที่ออกมาหรือว่าหมานี่มัน อาการมันมีปัญหาบ่ครับ
บ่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 มีปัญหาครับบ่มีอันตรายครับ
เออ
เท่ากับ โพนไปเลยนะครับมีลูกหน่อยอย่างเดียวก็โพนไปเลยบ่เป็นบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
แน่น
บ่เป็นพี่กาเป็นจั่งใดยังที่พี่กาใส่ มีเป็นผื่นคันมีแพ้บ่
บ่ครับบ่ครับบ่บ่แพ้กับคนดีครับ
ผสมถังเท่าไหร่พี่กา
ถังนี่นี่มันยี่สิบลิตรเนาะใส่สองฝา
ครับ
ถังผมนี่ ประมาณห้าลิตรจังสิใส่เครื่องฝานะครับ ห้าลิตรเครื่องฝาเขาก็สีดพ่น
อืม เอาจังสันเลยตามส่วนเลย
แม่นแม่นแม่น
ในเฉพาะที่เป็นถังแบบนี้เลย
อ่าอ่าอ่า คือว่าเขาเจ้าคำนวณมาแล้วนะครับผู้ใดสิใส่หลายใส่น้อยก็นี่ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมใส่จังซี่มันก็ได้ผลดีอยู่นะครับ
ครับ เห็นผลเลยตามแบบเลย
แม่นเห็นผลเลย จังซี่
ความเดิมกับปัจจุบันนี้ มันต่างกันหลายบ่
มันก็ต่างกันหลายครับเต็มร้อยกับประมาณแปดสิบ อีกยี่สิบนี่ขี่ข้านปล่อยขี่เหี่ยว
อันนี้คือปัญหาตรงนั้นคือมันหายไปเลย
แม่นแม่นแม่นใส่ดี
แต่ว่าพี่กาก็คือเดือนหนึ่งใส่สองเที่ย
แม่นเดี๋ยวหนึ่งใส่สองเตีย
ถ้าถ้าพี่น้องใส่ ที่ก็นั่นอาจจะดี
เออดีดีดีอาจจะดีก็นี่นะครับอาจจะกินบ่มีเลยก็ได้
อืม
แต่แต่ความสะดวกครับ ใจดีครับอันนี้ตัวนี้
ใส่ดีบ่
อืมแมลงวันกะ บ่มากบ่มากคอยจับหมาดิปกติหมามันสินอนบ่ได้จังซี่เด้อครับ อัน
มันเป็นอย่าง
มันก็สิแมงวันตอมมันครับแมงวันตอมแม่นถือกินแล้ว
ถือกิน เออแมลงวันนี่คันมีกินข้าวกินเหม็นนี่มัน
แม่นแม่นมันสิตอมหมามันตอมหมา
มันจะมักมาก
หมาก็สิจอยล่ะครับ
เออ
หันหันควรบ่ได้นอนบ่ได้หยังก็สิมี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 สูบมีหยังลง
เออคือปัจจุบันนี่มัน
อ่า
มันเหมือนมันดีไปอีก
แม่นแม่นแม่นเฮาก็ มันก็สุขภาพมันก็ดีขึ้นนะครับสุขภาพมันก็ดีขึ้น
จากตะกี้เจ็บป่วยนี่ปัจจุบันหลังมาใส่ผลิตภัณฑ์นี่ คำมันนับก็คือมือที่ทายมือนี้ก็คือเป็นครั้งที่สาม
แม่นครับ
หมามีอาการเจ็บป่วยหรือว่าสุขภาพมันดีขึ้นหลายบ่ครับ
ดีขึ้นดีขึ้นกับหมาล่าเริงล่าเริงกว่าเก่า
อื
พอมันได้นอนเต็มอิ่มหันบ่มีแมงวันจังซี่มันก็จะนอนหลับดีนะครับ
ม
นอนหลับดี
อืม
มันก็สิสุขภาพดีร่าเริงกว่าเก่า
ครับ ถือว่าประทับใจบ่
ก็ลองไหม ประทับใจครับประทับใจประทับใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้
พี่กาครับ ครับกาสันพี่น้องอยากใส่ผลิตภัณฑ์นี่ พูดคุยอีหยังฝากพี่น้องบ่กับการ
อยากให้ลองใส่เบิ่งครับอยากให้ลองใส่เบิ่ง
ดูแล
หาทางเลือกหาทางเลือกให้มันนะครับคือว่าเฮาเฮาเฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็อยากให้มันสะอาดแล้วก็สุขภาพดีนะครับ
ครับ
ตัวนี้ตอบโจทย์ด้วยครับสุขภาพดีแล้วก็สะอาด
นี่คือประโยชน์ที่ได้จากใส่ผลิตภัณฑ์แล้ว
แม่นประโยชน์ แม่นครับแล้วก็สุขภาพหมาก็ดีขึ้นจังหน่อย
ครับ พี่น้องครับมื้อนี้หลานหล่าเอามาฝากมาตอนครับ ในเรื่องของการใส่ผลิตภัณฑ์นะครับถืกพิษจังใดนะครับหลานหล่ากะเอาพี่กาเลย เป็นต้นแบบให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันว่า
แม่น
ยังพี่กาใส่นี่กะถือว่าประโยชน์ที่ได้รับและก็ ผลลัพธ์
อืม
ที่ได้ตามมา เอาพี่น้องครับหลานหล่ากะสุดท้ายและท้ายสุดคงจะบ่มีอหย่างครับ นอกจากให้พี่กายิ้มหวานๆโบกมือบายลาพี่น้องนะครับบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
ลาไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ
หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ Micro-Blaze สร้างการย่อยสลาย ต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร